สวัสดีค่ะ MeihongTarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ในตอนนี้ ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ค่ะ เรามาดูพลังงานนะคะ ผู้ที่พบ Random ชุดนี้นะคะ พลังงานคุณเป็นแบบไหนนะคะ อาจจะสลับกันได้นะคะ มาสองใบเลยนะคะ เด็กเหรียญนะคะ กับ The Sun Queen of Pentacles The Hierophant Five of Pentacles พลังงานคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ Page of Pentacles นะคะ แต่ว่าคุณก็มีความกระตือรือร้นนะคะ ในการทำสิ่งต่างๆนะคะ ชอบเรียนรู้นะคะ ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ คุณมีความร่าเริงสดใสนะคะ เป็น The Sun นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีก็ได้นะคะ หรือว่ามีความหวัง หรือว่ามีความหวังกับชีวิตนะคะ คุณเป็นคนที่เป็นคนดีนะคะ ชอบทำบุญนะคะ หรือว่ายึดหลักความถูกต้องความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่คุณเป็นคนที่ยึดหลักในคุณงามความดีนะคะ คุณ คุณเป็นคนที่รักตัวเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่อบอ้อมอารีนะคะ ชอบดูแลผู้อื่นก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ แต่เหมือนตอนนี้คุณมีเรื่องที่ลำบากใจอยู่นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องที่คุณ ตกอยู่ในความรู้สึกที่รู้สึกเหน็บหนาว รู้สึกเหนื่อยก็ได้นะคะ ในสภาวะตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจการงานนะคะ หรือเรื่องความสัมพันธ์นะคะ มีความยากลำบากในชีวิตคุณอยู่นะคะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของผู้ที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ว่าพลังงานเขาคนนั้นนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ Wheel of Fortune สองดาบ สี่ดาบ สี่เหรียญ Lover พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คนที่ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ Lover นะคะ ใครๆก็อยากเข้าหาเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนราศีเมถุนได้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ อาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีคารมดีก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึกก็ได้นะคะ หรือว่าเก็บความทรงจำอะไรบางอย่างของเขาเอาไว้นะคะ เก็บไว้ในความรู้สึกของเขานะคะ ไม่ได้บอกใครให้ใครได้รับรู้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงได้นะคะ หรือว่าแล้วก็อาจจะเป็นคนเก็บเงินเก่งด้วยนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาถืออะไรบางอย่างไว้นะคะ สิ่งสองสิ่งนะคะ ที่เขาถือเอาไว้นะคะ แล้วไม่สามารถปล่อยได้จากจิตใจเขานะคะ แล้วก็เลือกไม่ได้นะคะ ยังอยู่ในช่วงของการถือไว้ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ตัดสินใจนะคะ แล้วก็มีการหยุดนิ่งกันไปนะคะ ในอาจจะเป็น ความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ นิ่งไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือว่าไม่ได้ทำอะไรนะคะ มีการหยุดพักนะคะ Wheel of Fortune นะคะ แต่เหมือนพลังงานเขาเหมือนจะต้องมีการขับเคลื่อนนะคะ หรือว่าวนเจอกับเรื่องราวอะไรที่เขาอยากจะเจออีกนะคะ อาจจะเป็นคนเดิมๆนะคะ หรือว่าคนที่เขาคิดถึงก็ได้นะคะ อยากจะเจอกับคนที่เขาคิดถึงก็ได้นะคะค่ะ เรามาดูกันนะคะ แล้วความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ คนที่เขาอยากเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Four of Cups สองไม้ King of Wands Chariot Nine of Cups ความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีผู้คนรายล้อมเขามากมายนะ สามถ้วย แต่ว่ามีแค่หนึ่งถ้วยนะคะ ที่อยู่ที่มือเขานะคะ นั่นก็คืออาจจะเป็นคุณนะคะ ที่เขายังคงคิดถึงอยู่นะคะ ยังคงไม่ปล่อยคุณไว้นะคะ ยังคงคิดถึงอยู่ในหัวใจของเขานะคะ ถึงแม้ว่า Two of Wands นะคะ ถึงแม้ว่าคุณและเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ มีระยะห่างด้านความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะอยู่อีกที่หนึ่ง เขาอาจจะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ต่างคนต่างอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ แต่ในใจเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาเป็นคนที่ King of Wands นะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการได้นะคะ เป็นหัวหน้างานได้นะคะ เขามี passion กับคุณนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ The Chariot นะคะ ม้าสีดำกับม้าสีขาวนะคะ คุณอาจจะมีแตกต่างทางด้านเชื้อชาติได้ ศาสนาได้ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมได้นะคะ หรืออุปนิสัยใจคอนะคะ หรือแม้กระทั่งอายุนะคะ เขาอยากจะเนี่ยค่ะ อยากจะ มุ่งหน้ามาหาคุณก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ Nine of Cups นะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ คือ ทรงดีนะคะ หมายถึงว่ามีเสน่ห์นะคะ ใครๆก็อยากเข้าหาเขานะคะ เขาก็อยากจะนำถ้วยนะคะ มาให้คุณนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆ ความรักนะคะ ให้กับคุณนะคะ บอสซ่าอยากบอกอะไรนะคะ ไม่ยอมรับผิด กลัว ขันติ ความสนุกสนาน ฝังใจ เขาคนนี้นะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะเคยมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะ คุณและเขาอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ทะเลาะกันนะคะ แล้วเขาก็ไม่ยอมรับผิดในตรงนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูมีอีโก้ก็ได้นะคะ และเขาก็ กลัวนะคะ กับความรู้สึกตรงนี้นะคะ เขาอาจจะเคยทำผิดพลาดไปแล้วเขาก็ ไม่ได้บอกกับคุณตรงๆนะคะ แล้วก็มีความกลัวอยู่ในใจนะคะ แต่เขาก็นึกถึงความทรงจำดีๆกับคุณนะคะ คุณอาจจะมีโมเมนต์แห่งความสนุกสนานร่วมกันนะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ เรื่องราวเหล่านี้มันเหมือนเป็นความฝังใจของเขานะคะ ที่เขายังคงไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ อาจจะมีอุปสรรคนะคะ มีขวากหนามนะคะ เนี่ยฝนตกนะคะ แต่เขาก็ต้องใช้ความอดทนนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่ต้องใช้ความอดทนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาดูฟังใจเขากันนะคะ อย่างฟ้าถามทะเล เพื่อนไม่ทิ้งกัน เล่นของสูง ตายดาบหน้า ยิ้มสู้ เขามีความสับสนนะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ คุณทำให้เขาสับสนนะคะ คิดมากนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์ คุณและเขานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อนไม่ทิ้งกันนะคะ คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันในสมัยประถมมัธยมได้นะคะ หรือว่าผู้ผู้ร่วมงานได้นะคะ เพื่อนของเพื่อนได้นะคะ เขาอยากจะยิ้มสู้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอยากจะใส่ความพยายามนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็อยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วนะคะ อยากจะคิดทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ มาดูกันต่อนะคะ Listen to your introduction. ทัด No ไพ่บอกนะคะว่าขอให้คุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณนะคะ ขอให้ศรัทธาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ No นะคะ อะไรที่คุณคิดลบนะคะ ขอให้คุณตัดสิ่งเหล่านั้นทิ้งนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวบั่นทอนในความรู้สึกของคุณนะคะ คือคุณต้องการสิ่งไหนนะคะ ขอให้คุณคิดแต่สิ่งนั้นนะคะ หากคุณต้องการที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ หรือว่าหากจะต้องการความรักที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดี ขอให้คุณคิดแต่เรื่องราวเหล่านั้นนะคะ สิ่งเหล่านั้นจะดึงดูดเข้าหาตัวคุณนะคะ ก็เป็นกฎของแรงดึงดูดนะคะ คิดดีแล้วก็ทำด้วยนะคะ ก็จะเกิดผลนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ในสิ่งดีงามนะคะ หากคุณ คิดดีทำดีนะคะ พูดดีนะคะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ ใจเราก็จะดีและมีความสุขนะคะ พลังงานดีๆก็จะดึงดูดเข้าหาเรานะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้โควิดเริ่มระบาดหนักขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็การไม่ติดคือดีที่สุดนะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้างนะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ สวมแมสทุกครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะ อนุญาตให้ถอดแมสได้แล้วนะคะ แต่ว่าแม่หมอคิดว่าตอนนี้ก็ไม่ควรที่จะถอดนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ไม่เป็นคือเราจะได้ไม่ต้องมารักษานะคะ เพราะว่าการรักษามันลำบากมากกว่าการป้องกันนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ